เจ๊ตู่สวัสดีค่ะ วันหนึ่ง85เนาะได้นำเบิดทุกคู่ทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้คักได้แน่พี่น้องส่งลงทางไลน์กลุ่มส่วนตัวพร้อม 85 เม็ดเดียวลาง
สุดคักหมู่บ้านโอ้มื้องวดนั้น
กะ ส่งให้เขาเจ้าแต่ว่าเจตู่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้ได้75 75เป็นเลของค์ปู่ดำเนาะค่ะเนาะอยู่ข้อเพิ่นที่บ้านออกคลิปแต่ละช่องแต่ละช่องไปนี่อยู่ปู่ดำ ปู่อยู่ข้อปู่ดำออกทุกช่อง พี่น้อง FC ที่ได้เบิ่งคลิปก็คงจะเห็นเนาะจ้ะเนาะปู่ดำ75เม็ดเดียว เจตู่บ่ได้ลงกลุ่มบ่ได้ลงไอ้ บ่ได้ลงไอ้นั่นดอกอันที่ว่า
ส่งลงกลุ่ม
ส่งลงกลุ่มแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเพิ่นมาให้ช่วงประมาณ เลาะๆหวยสิออกแล้วองค์ลงพี่น้ององค์ลง ก็ได้แล้วก็จะมี ตรงกันกับเลขปู่ภูมิอันย่าภูมิพร้อมเพิ่นให้ ตอนที่แม่ต้อยเพิ่นไปเบิ่งกันเนาะคือว่าไปเลี้ยงเพิ่นเนาะเลี้ยงวันพุธเพิ่นให้857มันก็เลยได้เทิงบนเทิงล่างพี่น้องก็บ่ได้หลายดอก บ่ได้หลายดอกได้พอได้นั่นนี่ล่ะพอได้
ซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าวกับน้ำ
งวดสิมานี่สิเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่ว่าเพิ่นสิให้โชคใหญ่
ห้วยคันเอาตามสูตรคำนวณก็คือ0 5คือเก่าล่ะพี่น้องโตเก่าวิ่ง0กับวิ่ง5ตัวเดิม แต่ว่าคันเอาตามใจมักคือนี่ ป้ายทะเบียนรถนี่พี่น้อง ป้ายทะเบียนรถ ค่ะ
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ รับ
ต้อนรับปีใหม่
หมู่บ้านนี่ สดๆฮ้อนๆที่ว่าต้อนรับปีใหม่ รถคันนี้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เป็นคนขับ เพราะว่าเจตู่ก็สิขี่รถเจตู่อีเต้าน้อยเจตู่คือเก่าล่ะ แต่ว่าคันนี้ ป้ายทะเบียนมันตรงกันที่พี่น้อง3ของเจตู่จะเป็น5713แต่ว่าอันนี้3มันผิดตั้งแต่3ตัวเดียวที่จริงแล้ว
เขาส่งมาให้ตั้งแต่ก่อนเลขงวดนี้สิออกเด้ บัดทีนี้แม่ใหญ่สังฮ้องตายอยู่วายๆอยู่8กับ3ก็ตัวเดียวกันว่าซั่น <laughs>
แล้วคือว่านั่นคือว่าออกเก็ตนี่ไหมหาเก็ตนี่มันก็ออกอยู่แล้วนี่ไหม
เอา คือตัวนี้ที่แรกมันบ่ได้อยู่ในใจแหม
โอ้เลขปูดำอยู่แล้วหา
บัดนี้บ่
75เม็ดเดียว
เพิ่นสิปัดมาให้บอกเพิ่นว่าคันมันสิแม่นให้เพิ่นปัดเข้ามามันบ่แม่นให้เพิ่นปัดหนีจองไว้น่ะเป็นคันขาวตัวนี้นี่เปลี่ยนเขาเลยส่งรูปตัวนี้มาวันที่15เขาส่งมาให้ดูเลยเอาส่งไปให้แม่ย่าเบิ่ง ก็ส่งให้ดูทุกคน
นั่นตัวละมันก็งามตัว
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
แต่ว่าพี่น้อง FC เจตู่ไปเอาองค์ปู่มาที่แรก อยู่ในกระถางเพิ่นเลขเจตูเห็น837 837เจตูเห็นเนาะแต่ว่าเลข37นี่เป็นตามาเด้ แต่ถามว่าอยู่ในสเปคไอ้เลขหลักของเจตูบ่น่ะบ่มีแต่ว่า7กับ3นี่คือเจตูเห็นอยู่กระถางธูป พี่น้องก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อเพราะว่า837นี่เป็นตามา งวดนี้
งวดนี้แม่นบ่
แม่นจ้า
ล่างนี่50 05
จักว่าล่างว่าบนเพราะว่าเลขวิ่งมันมา0บน5ล่างเหมือนเดิม เลขวิ่งนะ0บน5ล่างเจตูจับคู่ให้ก็คือ035คือเก่าเม็ดเดียวเอาไปตัดเลน30035335แล้วก็ไอ้ อีหยังก็ไอ้3003 5335 5005เน้นเน้นก็คือ50
อัน
เน้นเลยคือ50พี่น้อง
มื้อนี้นี่ ขอจักหน่อยได้บ่ น้อยเดียวก็ได้ฮานอยนี่
ฮานอยบ่
แม่น
เอาของมื้อนี้บ่
แม่น
มื้อนี้เฮ็ดไว้แล้วเด้เดี๋ยวเด้อ ข่อยเบิ่งก่อน
มื้อวานนี่ลงคลิปอันลาวพัฒนาอันน้องอมยิ้มไปขออัน นำปู่คำ
22มันบ่
22ไป
เอาเต็มๆเลยเนาะ
กดอันจับอยู่4ไหก็มีแต่เลข2ก็เลยซื้อ22ออกซ้ำอีหลีโอ้ย
เอาเตรียมโต๊ะเตรียมสมุดกับปากกาเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยมื้อนี้เนาะ
ฮานอยวันนี้ก็ได้นะคะแม่ๆ
ฮานอยวันนี้ค่ะ เจ๊ตู่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เด่นไปที่4กับ7ลูดเด้อจ้าเด้อลูด4กับ7หรือว่าสายวิ่งสายออกกำลังกายวิ่ง4กับ7ร่วมกัน อันนี้เป็นสูตรคำนวณอันนี้ของเจตู่4กับ7 43 42 48 73 72 78จ้าพี่น้องอันนี้เป็น ฮานอยหากับเขา วรายวัน พี่น้อง FC มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะ เอา โชคโชคมันมันพี่น้องโชคโชคมันมันรวยๆกันสุขผู้สุขคนนะจ้าเด้อ